ค่ะสำหรับบุคคลที่อยากจะ มีผิวพรรณนะคะที่เต่งตึงนะคะแล้วก็ยกกระชับใบหน้านะคะให้อ่อนกว่าวัยนะคะก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะของบริษัทเอเชียนไลฟ์ของเราอีกรายการหนึ่งนะคะชื่อว่านะคะ Wonder 7 Plus นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสำหรับผู้ที่อยากจะดูแลในเรื่องของผิวหน้านะคะที่มีรอยเหี่ยวย่นนะคะหรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะไม่ว่าจะเกิดจากการอายุมากขึ้นหรือว่าริ้วรอยหรือว่า ต้องการที่จะให้รูขุมขนของเรายกกระชับเนื่องจากเกิดจากปัญหาของการเป็นสิวมาก่อนแล้วเกิดจากการกดสิวนะคะตัวนี้นะคะอยากแนะนำนะคะ เป็นตัวบำรุงที่มี oil hydro balance นะคะ ตรง oil hydro balance ตรงนี้ก็คือในเรื่องของ สามารถซึมเข้าไปกระตุ้นผิวของเรานะคะได้อย่างล้ำลึกนะคะโดยที่ไม่เพิ่มความมันบนในหน้าแล้วก็ยังมีคอลลาเจน control ตัวคอลลาเจน control นี่คือตัวหลักตัวเด่นของเราที่ไปช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะการกระชับรูขุมขนนะคะ ตรงนี้หลักๆเลยนะคะ ขวดนี้นะคะสามารถใช้นะคะก็คือ หลังอาบน้ำเช้าแล้วก็เย็นนะคะก็คือเป็นตัวบำรุงนั่นเองก่อนแต่งหน้านะคะ ขวดหนึ่งก็ใหญ่พอสมควรนะคะอยู่ตกประมาณ60กรัมซึ่งสามารถถ้าใช้กันจริงๆก็ ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ว่าได้นะคะตัวนี้ เป็นการบำรุงต่อเนื่องจากการใช้ Wonder 7ของเราที่เป็นตลับ7ตลับนะคะแล้วให้บำรุงด้วยตัวนี้ต่อนะคะ รับรองเลยว่าจะเห็นผลชัดเจนเร็วขึ้นนะคะหลังจากที่ใช้ตัวนี้ต่อเนื่องนะคะก็อยากจะฝากตัวนี้ไว้นะคะชื่อว่า Wonder 7 Plus ค่ะ